สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ป้านาอาทุกคน เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนสีตับวีรชน มาให้พี่ป้านาอาและเพื่อนๆที่น่ารักของป้าอ้อยทุกคนได้ดูว่า มีตัวได้บ้าง ชื่อไหนบ้างป้าอ้อยก็จะมีอยู่แค่6ตัวให้จริงอ่ะมีนายพันเหลืองอีกตัวหนึ่ง อ่ะก็มีนายเมืองด้วยเนาะนายเมืองใช่ปะ ไม่รู้ ป้าอ้อยว่าน่าจะใช้นะนายเมืองถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวป้าอ้อยเอามาก่อนแป๊บเดียว มีนายเมืองอีกเนาะ ก็เอาไว้ตรงโน้นตรงนี้ลืม แต่คุณเมืองนะไม่ใช่ ก็มีนายเมืองนี่เอาออกมาแล้ว <laughs> ป้าอ้อยไม่มั่นใจนะนายเมืองนี่ใช่ปะใช่น่าจะอยู่ตับวีรชน แล้วก็จะมี นายพันเลืองไม่มีมีแต่อยู่เป็นไหนไม่รู้ห้าไม่เจอนายพันเลืองเดี๋ยวขอจิบก่อนวันนี้ทำไม คันคอแต่ไม่ได้เจ็บคอนะจ๊ะคันคอ กินน้ำมะนาวมาตั้งแต่เช้าแล้วถ้าวันนี้พูดผิด <coughs> พาดคอไอ้นี้ก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลย ต้นที่หนึ่งก็คือนายจันนวดเคี้ยวเนี่ยซึ่งใครๆก็น่าจะมีอยู่แล้วป้าอ้อยก็เคยเอามาค่ายก้านเขาจะมีสีดำใบเขาจะเป็นสีแดงเนี่ย ใส่ๆอย่างนี้ครอบใบเคี้ยวๆ ใบผิวๆอย่างนี้นะจ๊ะของป้าอ้อยนี่อาจจะยังเป็นต้นเล็กอยู่แต่ยังไม่โต นี่นะจ๊ะมันก็โตแล้วแหละอายุก็3-4 เดือนแต่มันอยู่นอกตู้ไงจ๊ะนี่เนาะนี่คือนายจันนวดเคี้ยวต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองอันนี้คือนายทองแก้ว <coughs> เห็นปะลักษณะจะเป็นใบยาวสีชมพูแบบนี้บางทีสะโพกก็กว้างนะจ๊ะบางทีมันอาจจะอยู่ที่แบบว่าเราผ้านะมันอาจจะแพงหรือยังไง บางต้นก็จะกว้างบางต้นก็จะแคบอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันแคบเนี่ยมันมีเท่านี้เนาะอันนี้ไม่ใช่หรอกป้าอ้อยก็ซื้อมาพอข้อป้าอ้อยก็มี แต่ค่ายกินหมดแล้วก็เลยนี่ได้มาใหม่นี่นายทองแก้วนะจ๊ะเนี่ยเขาจะคล้ายๆกัน นายทองแก้ว อันนี้คุณสั้น คุณสั้นอันนี้มีหัวแล้วนะจ๊ะเนี่ยเห็นปะหมายนอกตู้เนี่ยเขาจะมีด่างๆอย่างนี้เปื้อๆอย่างนี้การสีดำ กระดูกแดงมีเม็ดสีขาวๆชมพูเนี่ยแหละอย่างนี้เลยคุณสั้นซึ่งป้าอ้อยก็เคยมีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ ตับวีรชนป้าอ้อยก็อยากจะสะสมให้มันครบแล้วก็จะไว้แบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็ต้นที่สี่นายดอกรักนายดอกรักแบ่งไปจนหมดแล้ว อันนี้ป้าอ้อยมันเลือกไอ้นี้ป้าอ้อยก็เลยเอามา ที่ว่าเลือดเศษจากผ้า ป้าจอมอะแล้วก็ก้นหัวมันก้นตูดมันนะจ๊ะเนี่ยมันเพิ่งจะงอกมาได้เท่านี้นี่คือนายดอกรักป้าอ้อยเนาะ นี่นะจ๊ะนี่ป้าอ้อยก็ได้มาประมาณ4ชิ้นจ้ะก็เลยได้เพิ่มมาอีก4ต้นเพราะวันนั้นนะค่ายเพื่อนๆไปบอกหมดแล้วจะไว้ทำแม่พันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้มาอีก4ชิ้น4ต้นเพิ่งจะเอาออก จากไอ้หลัง ลังพลาสติกเอามาใส่ตู้อบจ้ะ ต่อไปต้นที่ห้าก็คือนายเมือง ซึ่งป้าอ้อยเคยให้ดูแม้ไปแล้วเนาะสวยนะจ๊ะนี่เห็นไหมนายเมืองจะรูปร่างแบบนี้ พอเล็กๆอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยจืดๆใช่ป่ะ แล้วป้าอ้อยเคยลงคลิปสั้นเพื่อนๆเห็นป่ะมันสวยมากเลยนะพอมันแก่แล้วนี่คือนายเมืองป้าอ้อยว่าน่าจะใช่นะนายเมืองเนี่ยน่าจะอยู่ตับวีรชน แล้วก็จะมี <coughs> นายแท่นเนี่ย นายแท่นใช่ป่ะอยู่ตับ <laughs> ป้าอ้อยลืม นายแท่นก็อยู่ตับวีรชนนี่แหละนี่คือนายแท่นป้าอ้อยก็ซื้อมา สัก2 อาทิตย์แล้วมีซ่องต้นป้าอ้อยว่าจะมาแยกต้นหนึ่งนายแทนนี่เก็บไว้ต้นแบ่งปันเพื่อนๆต้นหนึ่งเนาะเอาไว้ทำพันธุ์เพื่อนๆอยากจะเก็บให้สะสมให้มันเป็นตับๆไปนะ เราก็จะได้ มีบอนซี่ อยู่สุพรรณยังไม่มีตับคุณฉางคุณแพนเท่าไหร่เลยเพื่อนๆมาชอบตับเนี่ยตับวีรชนอ่ะป้าอ้อยชอบแล้วก็นายทองเม่นคือต้นเมื่อวานเข้าเอฟแล้วแต่ยืมเข้ามาแต่นี่ก็ไม่มีแล้วนายทองเม่นหมดอีกแล้ว <laughs> ค่ายกินหมดเดี๋ยวต้องไปหามาใหม่นี่คือนายทองเม่นเข้าเอฟแล้วจะยืมเขาเข้ามาเนาะอันนี้คือบอนซี่ตับวีรชนจ้ะเพื่อนๆจ้า ใครที่ยังไม่มีก็ห้าสะสมแต่ถ้าห้าที่ป้าอ้อยไม่มี ข้าป้าอ้อยจะมีตอนนี้ก็มีแต่ไหนจันนวดเคี้ยวอยู่ต้นหนึ่ง ต้นประมาณนี้แหละจะมีซ่องใบแค่นั้นแล้วก็คุ้นสั้นยังไม่ได้แยกคุ้นสั้นออกนอกมาแล้วหนึ่งนอก แล้วก็จะมีนายแท่นนี่แหละเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาทำเป็นชุดมั้งเดี๋ยวไปแยกนอกก่อน <coughs> อาจจะมาค่ายเป็นชุด ป้าอ้อยปีใหม่นี้ป้าอ้อยก็ว่าจะค่ายบอลน่าจะประมาณ คลิปวันอาทิตย์ป้าอ้อยว่าจะค่ายเป็นชุดให้เพื่อนๆ สักหนึ่งวันจะพยายามห้าบอลที่มันอยู่ตับเดียวกันอะไรเงี้ยเพื่อคนที่สะสมจะเนาะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเริ่มจะพยายามห้าให้มันครบทุกตัว มาอันนี้เกี่ยวกับพวกอันนี้เราเสร็จแล้ว เรามาค่ายบอนซี่ต่อ ป้าอ้อยเริ่มแพ็คบอนซี่แล้วนะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยไม่มีปลายทางป้าอ้อยท่ามไปรษณีย์แล้วไม่มีปลายทางจ๊ะใครที่สร้างบอนซี่ป้าอ้อยจะบอกทุกครั้งในคลิปว่าป้าอ้อยไม่มีปลายทางนะจ๊ะเอาคนที่สะดวก <coughs> เอาคนที่สะดวกเอาคนที่พร้อมเพราะว่าแล้วไม่ต้องห่วงว่าป้าอ้อยจะส่ง หรือไม่ส่งหรืออะไรป้าอ้อยส่งทุกคนจะรับเงินมาแล้วต้องส่งทุกคนจะไม่มีการกักไว้รับรองแต่จะช้าจะไวแล้วป้าอ้อยอะสมมติว่า ใครแบบจอง ป้าอ้อยเอาต้นนี้นะต้นนี้นะต้นนี้ป้าอ้อยรับจองทุกต้นจะแต่ส่งตามคิวที่โอนเงินจะใครโอนก้อนได้ก้อนป้าอ้อยส่งก้อนแต่ป้าอ้อยรับจองทุกต้นนะ ไม่เกี่ยงถ้ามีให้จองทุกต้นแต่ใครโอนก้อนป้าอ้อยต้องให้ก้อนบางคนนะจองไว้ก้อนแต่ยังไม่โอนคนอื่นพอ ให้ปั๊บโอนปั๊บป้าอ้อยก็ต้องให้ตามลำดับแบบนี้นะจ๊ะไม่ว่ากันเนาะป้าอ้อยทำแบบนี้แหละทำมาประจำแล้วค่าส่ง <coughs> เมาที่70เหมือนเดิมกระถาง3นิ้ว กระถาง4-5 นิ้วป้าอ้อยจะใส่3กระถางใน1ลังกระถาง8 นิ้วป้าอ้อยจะใส่2กระถางใน1ลังก็คือค่าส่ง70 บาท ถ้าเกิดว่ามากกว่าบางคนสั่งมา5ต้นหรือ6ต้นป้าอ้อยจะใส่ไป2ลังเพื่อนๆบางทีก็อาจจะเป็นกระถาง8 นิ้วหมดแต่ป้าอ้อยก็ย่วนให้นะ ไม่เคยคิดที่ว่าจะนั้นบางทีก็ย่วนให้แต่ละคนไม่ว่าลูกค้าประจำเพราะลูกค้าป้าอ้อยโดยมากจะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าซ้ำๆแต่ป้าอ้อยจะคิดค่าส่งที่ซ่องหลัง100 บาทเมื่อปีกายแต่ปีนี้ป้าอ้อยไม่ใช่ปีกายปีก้อนเหมือนกันปีนี้ป้าอ้อยข้อคิดค่าส่งที่หลังละ60 บาทถ้าเกิดใครใส่ซ่องหลังเนาะซ้ำหลังก็60 บาทนะจ๊ะไม่ว่ากันเนาะก็คือจาก100ก็เป็น120พอป้าอ้อยต้นไม้ป้าอ้อยหลับเข้ามาอะไรเงี้ยพอมาหักก็เหมือนที่ว่าเนาะมันไม่ค่อยเลือก <laughs> ลังบางทีสร้าง Shopee ใบละ10 บาทอะจ๊ะมันห้ามไม่มีจริงๆต้องเอา Shopee มานะไม่ได้เสียเงินได้แต่อย่าให้เสียชื่อไม่ยอม <laughs> เหมือนเพื่อน10 บาทก็เอาให้ลูกสร้าง ลูกก็ช่วยเงินเดือนลูกก็แหละนั่นแหละป้าอ้อยก็ตรงนั้นแหละเพราะว่าห้าลังไม่ได้บางทีโหห้าแพ็คห้าลำบากแล้วป้าอ้อยถนัดลังเหล้าลังเบียร์ไงลังอื่นจะไม่ได้แล้วก็จะมีลังใหญ่ๆเอาไว้ล้อมรอบข้างนอกเนี่ย บางทีห้าโหห้า ตาแตกไม่มีต้องสร้าง Shopee จ้ะใบละ10 บาทรวมส่งอะ <laughs> เฉลี่ยแล้ว ป้าอ้อยก็เอานั่นแหละไม่ได้อย่าให้เสียชื่อต้องส่งให้หมด เอาละเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาขายของป้าอ้อยจะบอกเพื่อนๆทุกครั้งทุกวันเนาะเพื่อนๆเข้าใจนะจ๊ะ วันนี้ <coughs> เจ็บคันคออะ ไม่รู้ไปทำอะไรมาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันสงสัยมันจะไม่สบายหรอมั้ง แต่ก็สบายดีนะจ๊ะอันนี้นพซูนเพื่อนๆนพซูนก็คือนพเก้าที่ไม่ป้ายเพื่อนๆนี่แต่ใส่แม่พันธุ์ดูลูกดูนี่ แต่มันขี้เล่ตรงไหนป้าอ้อยว่ายิ่งแก่ยิ่งสวยสวยมากเลยนะจ๊ะอันเนี้ยจะบอกให้แลดูเหมือนบอนเก้าบอนในนี้เลยนี่คือนพซูนนะจ๊ะต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่100เอา160 บาท เพื่อนๆมันต้นใหญ่ไฟกระพริบมีลูกแม่พันธุ์ด้วยนพซูน นพซูน160จ้ะ ป้าอ้อยจะบอกว่านพซูนเนี่ยค่ายดีกับนพเก้านะที่ป้าอ้อยเอามาค่ายอ่ะ <laughs> จริงๆเขาบอกสวยกับนพเก้าดีกว่าอ้อยบางคนลูกค้าบอก ละลากงอขนาดนี้แล้ว เอาไปสะสม อันนี้คือเท้าฮิรันพนาซูนไม่มีแล้วนะจ๊ะหมดต้นสุดท้ายมั้งเมื่อจะไม่เจอละ เท้าฮิรันพนาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาท เอา200ก็ได้ต้นเนี่ย ปีใหม่ไม่เป็นไรหรอกได้ต้นนู้น20 30 40ก็เอาไปเถอะ เท้าฮิรัน ป้ายมันสั้นป้าอ้อยเขียนแค่เท้าฮิรันคงรู้เนาะ ข้อ220อยู่อ่ะ <laughs> ไม่เอา200โหลดเยอะไป เดี๋ยวมันเนาะเดี๋ยวมันจะมิ่นเม่อีกเพราะว่าเดี๋ยวพอนั้นป้าอ้อยก็ลดให้อีกใครสร้างไร่ต้นน่ะ ใครที่ซื้อป้าอ้อยจะรู้จะนี่เนาะ220 บาทเท้าฮิรันธนาซูน ต่อไปยักษ์กุมภกันยักษ์กุมภกันใบนี้น่าจะแก้นะป้าอ้อยข้อดึงเลยเพื่อนๆ อันนี้ยักษ์กุมภกันแม่ผัดแล้วนะจ๊ะมีหัวเลยโหดินนักมากเลยโบราณโบราณ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท ยักษ์กุมภกัน เฮ้อ กุมภกัน150 บาท นี่ยักษ์กุมภกัน150 บาทจ้ะ ต้นนี้ก็คือนพเก้า แต่มันนั่นแหละนพซูนเพื่อนๆนพซูนเห็นปะ มันไม่กัดอีกแหละแต่ต้นนี้เป็นต้นเล็กต้นนี้ปล่อยข้อที่100 บาทนพซูน100 บาท มันไม่กัดซี่เหมือนกัน นพซูนต้นเล็กนะจ๊ะ100 บาท <coughs> นี่เห็นปะจ๊ะแต่มันก็สวยป้าอ้อยบอกเลยมันสวยดูสิข้างนี้ใบผิวอย่างงี้ มันมีเลือกน้อยๆนะอีต้นที่ว่า100เนี่ยจะว่านพซูนไม่ใช่มันเป็นนพเก้าเพราะว่าข้างๆมันยังมีเรื่องมั้งมันไม่ได้แดงหมด อันนี้ชายชน
ป้าอ้อยเห็นแม่หนูปะ
ชายชน โอ้ยอย่าตกใจไม่อะไรเนี่ย
ป้าอ้อยเห็นแม่หนูเปล่า
อันนี้คือชายชนนะจ๊ะชายชนต้นนี้ <coughs> ปล่อยข้อที่200 บาท ชายชน ตกอกตกใจลิ้น ชายชน
ป้าอ้อย
200 บาท
ป้าอ้อยกินอะไรยัง
<coughs> ยังนี่จะ200 บาทกินเย็นทีเดียว ทอดหมูต้มต้มพอ อันนี้มาอีกแล้วเรือนลาหุ้นมีต้นเดียว้นะจ๊ะเรือนลาหุ้นเห็นยางเห็นใบยางว่ากัสซี่แบบไหน
โอ
เรือนลาหุ้นต้นนี้ปล่อยข้อที่200 บาท เรือนลาหุ้น200 บาทจะต้นอ้อมมายกกระทั่งอันนี้ให้แม่ก่อน
ฝั่งไหน
เนี่ย ขยับให้แม่หน่อยภาพเนี่ย แม่ได้ไม่ต้องลุก เย็บก้อยไปหมดเลย พอ ต่อไปหนุมานอมพระพา อมพระพานะมันจะมีแค่ซ่องใบเท่านั้นแหละนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าถ้าเลี้ยงนอกตู้เห็นไหม พอใบนี้เริ่มแก่เนี่ยรอดไหมก็จะแทงมันยังไงก็อยู่ซ่องใบจ้ะ ไม่เคยได้ซ้ำสักทีกว่าอ้อยซ้ำก็คือรอดไม้โพรอดอันนี้ ใบเก้าก็จะเหี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ อมพระพาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท มันเป็นไซส์อันนี้แหละนะจ๊ะตั้งแม่แล้วนะอมพระพาใบใหญ่เห็นไหม150 <coughs> ไซส์ใหญ่แล้วจะดูใบ โอ้ยไม่แค่นี้ให้ดูใบชัดๆนี่นะจ๊ะ150 บาท อันนี้รอดแล้วไม่ต้องห่วง อันนี้คือคุ้นเมือง คุ้นเมืองต้นนี้180 บาท คุ้นเมืองเนี่ยคุ้นเมืองไหนเมืองในเมืองอะไรอยู่ตับอะไรคุ้นเมืองไม่ใช่คุ้นเมืองอยู่ตับพูดขนาด10 ทิศปะ ป้าอ้อยซับซ้อนอยู่คุ้นเมืองกับในเมืองนี้ คุ้นเมือง180 บาทจะ180 <coughs> คุ้นเมืองนี้นะจ๊ะ ต่อไปไก่ส้วนแตงเพื่อนๆ ไก่ส้วนแตงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่เดี๋ยวดูป้ายเก้าก่อน200 บาทจ้ะไก่ส้วนแตง ไก่ส้วนแตงสวยนะจ๊ะนี่เห็นไหม200 บาท ต่อไป <coughs> ห้องดลุนเพื่อนๆ ห้องดลุนต้นนี้มีหู้แล้วนะ มีหู้น้อยๆเลยนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่มีหู้แปรมๆเลยนะห้องดลุนนี่ใบยาว ห้องดลุนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทห้องดลุนห้องดลุนยังไอ้นี้อยู่นะจ๊ะ250เป็นบอนเก้าเอาไปสะสมได้เลยห้องดลุน250 บาทยังตามห้าอยู่ราคายังดีงามอยู่นะจ๊ะ เอาไปสะสม อันนี้พรพระล่วง เนี่ยนายแท่นไม่ใช่นายพันเรืองจะคล้ายๆพรพระล่วงเนี่ยจ้ะแต่ไม่มีจุดสีแดงข้างใน เนี่ยจะประมาณเนี้ยก้านดำๆใบดำๆนี้พรพระล่วงเป็นบอนเก้านะจ๊ะบนาสะสมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท ลดละเพื่อนๆซื้อมาราคา200ค่าย250ไปค่าย200ราคาเท่าทุน พรพระล่วงใส่แม่พันธุ์เลยจ้ะใส่แม่พันธุ์ พรพระล่วง200 บาท ยักษ์ปักลั่น <coughs> ยักษ์ปักลั่นปลายสวยแล้วให้มาจะใบมาแล้วนี่ขนาดนี้230 บาทจ้ะยักษ์ปักลั่น ต่อไปกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ ไก่ฮาวายไก่ฮาวายกระถางนี้กระถาง8 นิ้วมีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่250 บาท <coughs> มีซ่องต้นนะจ๊ะ250 บาทไก่ฮาวาย กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะกระถาง8 นิ้ว โอ้ มันไม่ใช่ซ่องต้นนะเพื่อนๆมันมีซี่ต้นตัว <laughs> ซี่ขอโทษ ซี่ต้นอุ้ยสงสัยจะเป็นใครจริงๆนะพูดตาพ้ามัว แล้วก็ไก่ <coughs> อันนี้ไก่ราชาสวรรค์ มันจะมีเส้นสีข้าวป้าอ้อยเคยแบ่งปันให้เพื่อนๆไปแล้วไก่ราชาสวรรค์จะสวยกว่าไก่สวรรค์เลยมากแต่ป้าอ้อยอะ มีซ่องต้นในเนี้ยแล้วก็ไก่สวรรค์ซ่องต้นรวมกันเนี่ย1 2 3ประมาณ5 ต้นอยู่ในเนี้ยเห็นไหมนี่ไก่ราชาสวรรค์ ถ้าไม่มีกระดูกข้าวนี้คือไก่สวรรค์เนี่ยเพื่อนๆรวมกันกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาท ไก่รวมป้าอ้อยเคียงไก่รวมนะจ๊ะ ถูกจะกระทั่ง8 นิ้วรับรอง ไก่รวม เท่ากับ280เอาไปตั้งโหมันจะสวยนะจ๊ะเนี่ย แก้ไปในสวยจริงๆไก่ราชาสวรรค์กับไก่สวรรค์สวย ต้นใหญ่ๆป้าอ้อยขายหมดแล้วเอามากี่รอบ <coughs> ก็หมด อันนี้คือคุ้นไก่ รดน้ำกระจัดกระจายหมดเลย มี3 ต้นในหนึ่งกระถาง คุ้นไก่ ปลายทุกอันนะจ๊ะมี3 ต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่3 280ก็ได้280จาก300ซะนี่ ต้นละ100มันเป็นใส่แม่พันธุ์เลยไงจ๊ะ280คุ้นไก่กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นบอนที่ห้ายากอยู่นะ ห้ายากเพราะอะไรเพราะมันทำยากมันไม่ป้ายแต่เนี้ยมันป้ายทุกใบเพื่อนๆเนี่ยมันป้ายทุกใบนี่เห็นปะจ๊ะป้ายทุกใบ คุ้นไก่ ต่อไป เท้าต้นนี้คือบอนเก้าให้ดูทรงใบก่อนนี่ให้ดูทรงใบ เท้าวรณะเพื่อนๆต้นนี้ฟอร์มกอ นี่ เนี่ยเท้าอะไรนะเท้าวรณะอะไรนี่แหละเท้าวรณะสักอย่าง เรียกไม่ถูกเขาเขียนมาเท้าพวรณะ <laughs> กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่500 บาทเพื่อนๆจ้า เอา450ก็ได้อะคู่ใบม้วนเห็นได้ชัดเลย ไม่รู้จะกัดซี่หรือเปล่านะ มันทั้งกระถางเลยจ้ะ450 บาท เพื่อนๆลด แต่มันเป็นบอนเก่าบอนมีชื่อจริงๆนะจ๊ะไม่ได้โกหกนี่ดูโคน นี่นะจ๊ะ450 บาท เอาละจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของบอนซี่ที่มี บอนซี่ตับวีรชนที่เพื่อนๆบางคนใครอาจจะชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้ามีสะสมไว้ก็ดีจ้ะอย่างน้อยๆก็เป็นบอนเก่าเนาะแต่ถ้าป้าอ้อยก็มีสะสมประมาณนี้และชุดนี้ก็คือจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ตอนนี้ถ้าจะมีก็คือมีแค่ในจานนวดเคี้ยวกับคุณสั้น ที่พอจะแบ่งได้นอกนั้นไม่มีจะหมด เพราะว่าทำไม่ทันนายดอกรักก็เพิ่งจะโตป้าอ้อยจะพยายามทำให้เขาโตพร้อมกันนะแล้วก็จะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆสะสมพร้อมๆกันเนาะสำหรับ บอนซี่แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะ <laughs> บางต้นก็เพิ่งได้มาบางต้นก็ได้มานานแล้ว เอาละจ้าสุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เดี๋ยวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขตลอดปีนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า <coughs>